สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู คอนเนอร์เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะคลิปนี้ผมมีเรื่องอยากสรุปข่าวสารนะครับแล้วก็ข่าวคราวของแมนยูเต็ดประจำวันมาฝากกันนะครับต้องบอกว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเรื่องให้เหล่าบรรดาแฟนผีได้ใจฟูกันเยอะเลยนะครับทั้งเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับทิศทางเชิงบวกกับดีลของจรัสแบรนด์เวตนะครับก็ไม่แน่ว่าทำไปทำมาเนี่ยอาจจะพลิกกลับมาในการที่จะได้ย้ายมาอยู่แมนยูหรือไม่นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูจะไม่เอาแล้วนะนะครับถ้าเกิดว่าราคายังแพงเกินไปนะครับตอนนี้ก็มีข่าวพลิกกลับมาอีกคนหนึ่งอีกตลบหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของรุดฟานนิสรอยครับก็เอ่อเรียกว่ามีเรื่องให้เหล่าบรรดาแฟนผีในยุคราวยุคปี สองพัน เนาะยุคช่วงทศวรรษที่สอง ยุคปี สองพัน อ่ะยุค สองพัน อะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะครับได้ ใจฟูกันสักนิดหนึ่งนะครับกับกระแสข่าวที่ว่าอาจจะได้เห็นรุดฟานเนี่ยกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งในฐานะของผู้ช่วยโค้ชของเอริกเทนฮากนะครับอาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็น option ของการแทนที่มิเชลฟานเดอร์กากนะครับแล้วก็การมาทำหน้าที่แทนเบนนี่แมคคาร์ตี้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเป็นกระแสอยู่นะครับแต่อ่ะวันนี้เรื่องใจฟูเยอะเลยครับมาคุยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทิ้งท้ายนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายตอนท้ายคลิปนะผมจะอัปเดตทริปแดงเดือดครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกฤดูกาลต้องมีชวนคุณผู้ชมไปดูบอลด้วยกันนะครับทริปแดงเดือดตอนนี้กำลังเริ่มต้นแล้วนะครับเดี๋ยวใครอยากฟังรายละเอียดนะนะครับอยากฟังรายละเอียดตอนท้ายนะตอนท้ายนะครับเดี๋ยวเล่าสเพระเรื่องของทริปแดงเดือดเดี๋ยวพาไปดูเกมแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันนะครับปีนี้ด้วยความที่มาเร็วนะฮะเกมแมนยูลิเวอร์พูลนะครับสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับรายละเอียดทริปคลอดออกมาแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกท่านครับมาคุยกันนะครับก็จะบอกว่าวันนี้หลักๆ สองสาม เรื่องใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของดีลตลาดซื้อขายแล้วก็ดีลรุดฟานนิสเตอรอยนะครับเอาตลาดซื้อขายก่อน main highlight หลักๆตอนนี้ก็คงเป็นชื่อของจรัสแบรนด์เวตนะครับทุกท่านครับที่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ กลายเป็นว่าชื่อของแบรนด์เวตกลับมาอยู่ในทิศทางที่เป็นเชิงบวกกับการที่จะได้ย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ก่อนนี้มีข่าวว่าถ้าราคาเอเวอร์ตันไม่ลดลงมาให้เนี่ยนะครับยังแพงเหมือนเดิมเนี่ยแมนยูก็อาจจะไม่เอาแล้วนะครับก็อาจจะโยกไปดีลอื่นช่องแคบโตริโบมันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องด้วยเรื่องของกฎของยูเอฟ่านะครับ คราวนี้ ดีลของแบรนด์เวตตอนนี้ ถามว่าทำไมกลับมาเป็นเชิงบวกให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่า ดีลของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับที่จะย้ายไปนิวคาสเซิลนะครับตอนแรกดีลนี้ว่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ทำไมทำมาเนี่ยเรื่องของค่าตัวต่างๆเนี่ยมันไม่ลงตัวกันนะครับมีข่าวว่าเอเวอร์ตันต้องการ สี่สิบ ล้านนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลไม่ได้ต้องการจ่ายแบบนั้นนะครับดังนั้นดีลนี้ก็เลยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเมื่อดีลนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์เวตก็อาจจะเป็นจริงได้นะครับเพราะเอเวอร์ตันเองก็ต้องปิดงบเรื่องของการเงินนะครับให้ได้ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับเพื่อให้ตัวเลขเนี่ยมันออกมาสวยที่สุดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาสุ่มเสี่ยงเรื่องของ กฎการเงินอีกนะครับข่าวก็เลยบอกว่า เมื่อคัลเวิร์ตเลวินเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลนะครับดีลนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับทำให้ เอเวอร์ตันเองก็ต้องกลับมามองดีลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการที่จะปล่อยแบรนด์เวตมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะครับดังนั้นแฟนแมนยูก็ตามข่าวกันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็ไม่แน่ครับคือถ้าดีลนี้ยังยักแย่ยักยันอยู่ผมว่าก็อาจจะได้เห็นแบรนด์เวตย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแหละนะครับผมว่าแมนยูก็คงจะตามข่าวก่อนหน้านี้ก็คงยังไม่ได้ถอนตัวจริงๆหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตัวเลขที่ที่พอจะคุยกันได้นะครับไอ้คันจะไปถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านเนี่ยผมว่ามันคงไปไม่ถึงหรอกนะครับคิดว่าน่าจะคุยกันได้นะฮะส่วนในดีลอื่นๆนะครับที่มีเกี่ยวข้องอ่ะผมสรุปมาให้แบบรายวันแบบนี้นะครับเอ่อ แต่ท่านน่าจะจำแม็กซ์เลียนไบเออร์ได้นะครับน่าจะเคยเห็นผลงานของเจ้าตัวแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าแมนยูไปพัวพันกับแม็กซ์เลียนไบเออร์นะครับดาวยิงสุดหน้าของฮอฟเฟนไฮม์นะครับมีข่าวว่ามีการดูแล้วก็รวบรวมข้อมูลนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของแม็กซ์ไบเออร์แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่มากไปกว่านี้นะครับรวมทั้งเรื่องของตำแหน่งเกมรับครับคุณผู้ชมครับ ก็มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้จรัสแบรนด์เวตนะครับคนต่อไปที่จะไปดูเนี่ยจะเป็นเกรซันเบเมอร์นะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรนะครับก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าตัวของ นักเตะกับยูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอต่างๆที่ใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมนะครับเนื่องจากว่าแมนยูต้องการโฟกัสไปที่ดีลของจรัสแบรนด์เวตเป็นอย่างแรกซะก่อนนะครับส่วนมิดฟิลด์เด็กดาวรุ่งอย่างชอนเนเวสนะครับ ค่าฉีกเนี่ยยังไงยังไงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลหลังๆแล้วนะครับคงน่าจะเกิดขึ้นได้ยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนดีลขาออกตอนนี้อาจจะได้เห็นขาออกเป็น อารอนวาบิสซาก้านะครับตามข่าวก็ดูน่าจะใกล้เคียงกับการที่จะได้ย้ายไปอยู่ยังกาลาตาซารายแล้วนะครับส่วนแบ็คขวาคนใหม่ยังไงเสียก็อาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับเพราะยังอาจจะยังไม่ใช่ เรื่องแรกๆที่จะต้องมองกันนะครับเพราะว่าตอนยังไงตอนนี้ก็มีดิโอโก้ดาโลที่ผลงานทำได้ดีจากซีซั่นที่แล้วอยู่นะครับอ่ะนี่คือภาพล่าสุดนะครับเรื่องของดีลตลาดซื้อขายส่วนสถานการณ์ของกาเซมิโร่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียจริงนะครับย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางจริงก็ยังอยู่ในช่วงของขั้นตอนการกำหนดตัวเลขราคานะนะครับกาเซมิโร่ก็ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับมีข่าวว่าอาจยังไงเจ้าตัวก็ต้องการอยู่อยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อนะครับแต่ก็มีดีลจากตะวันออกกลางเข้ามาด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ตามดูกันต่อไปนะฮะ ส่วนนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการอัปเดตฮะอ่ะมาดูเรื่องของบอร์ดบริหารกันบ้างนะครับอัปเดตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่นะครับของเอริกเทนฮากก็มีข้อมูลจากฝั่งของ อี เอส พี เอ็น นะครับบอกว่าแมนยูเนี่ยก็เดี๋ยวจะคาดว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเทนฮากก่อนที่จะเริ่มทัวร์ pre-season ที่สหรัฐอเมริกานะครับตามข่าวบอกว่าอาจจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยแต่ว่าดีลนี้ก็มีความคืบหน้าขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับในขณะที่เรื่องของรุดฟานิสรอยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าแมนแฟนแมนยูตอนนี้กำลังเฝ้าฝันนะครับแล้วก็กำลังจิ้นกันอยู่เลยนะครับว่าอาจจะได้เห็นรุดฟานิสรอยเนี่ยได้กลับมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะส่วนหนึ่งของสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮากหรือไม่นะครับอ่ะเรื่องนี้นะครับผมอ้างอิงจากเพจของคุณแนทซะหน่อยก็แล้วกันนะครับเอาเพจที่เขาไปคุยกับระดับ tier บนๆมานะครับดูบอลกับแนทนะครับอ้างอิงว่าเขาคุยกับทางฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยนะครับเขาบอกว่า โรมาโน่คิดว่ามันมีโอกาสที่สูงเหมือนกันเท่าที่ได้ยินมานะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังรอการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายของ รุดฟานิสรอยนะครับแต่ว่า ฝ้าของแมนยูก็มั่นใจนะครับว่ารุดเนี่ยจะ ให้ความสนใจนะครับกับการที่จะกลับมาทำงานด้วยกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับตามข่าวบอกว่าอาจจะได้รุดฟานเนี่ยมาทำงานในตำแหน่งของผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเอริกเทนฮากก็คือทำงานแทนที่ของ ฟันเดอร์การ์กเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าตำแหน่งที่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้งเรื่องของการต่อสัญญากับเอริกเทนฮากด้วยนะครับอ่ะตามดูกันต่อครับคาดว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้เห็นความคืบหน้ามากขึ้นนะครับสำหรับรุดฟานนิสรอยนะครับว่าจะกลับมาทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไหนอย่างไรแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่รุดนั้นจะได้กลับมาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับแฟนผีก็ได้ได้เดี๋ยวว่าได้มี ได้ได้จิ้นกับบรรยากาศเชิงบวกหน่อยนะครับกับการดึงรุดฟานนิสรอยออกมาเพราะปฏิเสธไม่ได้ฮะว่าศูนย์หน้าของแมนยูตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นว่าดีนะเราก็อยากได้นี่แหละศูนย์หน้าระดับรุดเนี่ยนะครับมาช่วยทีมอาจจะ ได้ส่งต่อนะครับทั้งดีเอ็นเอความเป็นศูนย์หน้าดีเอ็นเอความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งต่อไปยังศูนย์หน้าของเราอยู่ณตอนนี้นะครับนั่นก็คือลาสมุสฮอยลุนนะครับจากปีที่ผ่านมาก็อาจจะเล่นบอลหน้าเดียวหน่อยให้มันมีลูกพลิกแพลงซะขึ้นมาซะเยอะหน่อยก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะก็ถือว่า ถ้าเกิดว่ารุดฟานนิสรอยกลับมาจริงๆนะครับก็น่าจะได้ ได้ดูบอลกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ทิศทางของข่าวก็เป็นในทางเชิงบวกเยอะนะครับทั้งเรื่องของการต่อสัญญากับเอริกเทนฮากแบบไหนอย่างไรเรื่องของตลาดซื้อขายแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับแต่ก็เริ่มเห็นการ มุ่งมั่นในการที่จะขยับเพื่อที่จะเติมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแหละนะครับก็ว่าตามตรงเซนเตอร์ขาดไปไปหนึ่งสล็อตก็คือการออกจากทีมไปของราฟาเอลวารานดังนั้นก็ต้องได้เติมเข้ามาหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันนะครับดีลของแบนเวต โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะได้นะน่าจะได้น่าจะได้คือยังไงเซตราคามันคงไม่ไม่แพงเกินกว่าที่ที่แมนยูจะจ่ายไม่ไหวและเอเวอร์ตันก็คงน่าจะต้องลดราคามาให้มันอยู่ในราคาที่สมดุลมากที่สุดนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันนะครับความคืบหน้ากันแบบรายวันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ส่วนทิ้งท้ายนะครับที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับอ่ะบอกเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เอ่อเรื่องของทริปนะครับทริปแดงเดือดนะครับสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ matchday ที่สามนะ matchday ที่สามแดงเดือดปีนี้มาเร็วนะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับ Fluke Family จับไม้จับมือกับพี่ชัยสรุตเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เอ่อเริ่มต้นแล้วนะครับเริ่มต้นโปรโมทแล้วนะครับก็ราคานะฮะ Early Bird เปิดมาก่อนเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไปดูเกมแดงเดือดด้วยกันนะครับช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับราวๆวันที่สามสิบสิงหาคมนะครับถึงหกกันยายนนะครับไม่ไม่นานจนเกินไปแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนะครับไปดูบอลแดงเดือดด้วยกันหนึ่งเกมนะครับ เอ่อนอกจากดูเกมแดงเดือดนะครับครั้งนี้เดี๋ยวพาไปโซนเฮนจ์ด้วยนะครับไปช้อปปิ้งที่ Bicester Outlet นะครับไป เที่ยวชมความงามความยิ่งใหญ่ของมหานครลอนดอนนะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่ลอนดอนเก๋ๆด้วยกันนะครับไปเที่ยวไปสนุกสนานด้วยกันนะครับตามแบบฉบับตามสไตล์ของ Fluke Family นะครับแล้วก็พี่ชัยสรุตนะครับดูแลกันแบบประดุจหนึ่งว่าญาติสนิทมิตรสหายนะครับประดุจหนึ่งว่าสนิทกันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ add ไลน์มาคุยกันก่อนนะครับ add ไลน์มาคุยกันก่อนที่ ไลน์ ไอ ดี ฟังดีๆนะครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะครับเอารายละเอียดไปก่อนเอาไปตัดสินใจก่อนนะคะ Early Bird เปิดมาก่อน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไม่รวมค่าวีซ่านะครับสอบถามรายละเอียดที่ทุกท่านอยากรู้อยากทราบถามได้เลยทาง ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับทีมงานของทาง ทัวร์ของ บี ซี Journey นะครับพร้อมที่จะให้การต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ หวังว่าจะได้ไปดูบอลด้วยกันนะครับทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ